มาหาอยู่หากินครับผม
เบ็ดสามสิบขั้น
มาใส่เบ็ดครับมาใส่เบ็ดมากับลุง
สามสิบขั้น
โอ้ลุงลุง เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห มาแล้วครับหนึ่งแต้ม นี่ครับพี่น้อง มันมันครับโอ้
โอ้ย
มาแล้วครับพี่น้องโอ
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย้
ยเขาออกมาดึกปวดเดี๋ยว ตายจ่อยโอ้ยเสียดายเด้
ขอยืนชมยืนชมยืนขึ้นไปขึ้นบนก่อน
ขึ้นได้บ่ขึ้นได้บ่ลูกพี่
ยืนชมก่อน
โอ้ช่วยนะครับช่วยนะ
โชว์โชว์อยากโชว์อยากโชว์
ช่วยพี่น้องนี่โอ้โห ตัวใหญ่พี่น้องตายจ่อยอ่ะ อือหือ
เอ้ย
ใหญ่ยังพี่น้องเลยสุดยอดเลยครับ
ใหญ่แห้งพี่น้อง
โอ
โอ้ย
้
กดไปเจ้า
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วตัวมันมาแล้ว
อือหือหมานครับหมาน
นี่เพิ่งก็ได้สองตัวนี่ยะ
โอ้เอาได้มาเลยครับผม
เออ
สามแล้ว
อันนี้ก็ อันนี้ก็สิคือลูกมันเหรอนี่
ครอบครัว
<laughs> ปลาลูกคอก
<laughs> อ้าวมาแล้วครับมาแล้ว
มา โอ้ย พี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
สามแล้วครับผมสามแล้ว
โอ้ย ดีใจดีออกมาเด้อพูดจังวะ
สามเกือบสี่ทุ่มพี่น้องการนี้เลยพี่น้อง
เนาะ ป้ากินเลือกเถอะวะ
กินเลิกป่ะ
เลือกแล้วนี่
โอ้หมาเนี่ยพี่น้องหวานเนี่ยตัวบางใหญ่ครับบ่ถึงโลไก่เคียงนะครับลุงลงถึงบ่
โลกว่า
โอ้โห จกช่วยเบิ่งลุงลง
โลกว่าโลกว่าโลก
โอ้ใหญ่แห้งเลยตัวนี้ บ่เคยได้ตัวใหญ่จังซี่จักเทื่อพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นครับตื่นเต้น ลุงลงพาหมานี่แหละครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
โลกว่าโลกว่า
นอเนี่ย จังบ่พี่น้อง สีกันเอาอีหลีก็สามนอก็พอกินแล้วเนาะ สุกแน่นอนโดนเติบแล้ว อ้าวมานะครับพี่น้องเออคือคือคือ
แต้มแรก ปลา
อ่ะปลาดุกใหญ่พี่น้อง โอ้มาแล้วครับตัวนี้ จะไปใส่จะเด็ก โอ้ยคือจะเก็บปลาปีกเหมือนกันปลาเบ็ดครับปลาเบ็ด ปลาธรรมชาติแซ่บเด้อพี่น้อง
เฮ้ย จอง
ปลาเขาทำไม ครับพี่น้องครับนิติพันธ์วิถีไทยบ้านครับพี่น้อง มากันลุงลง
ฮอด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 
คือเก่า พี่น้องมื้อนี้มาหาอยู่หากินครับผม
เบ็ดสามสิบขั้น
มาใส่เบ็ดครับมาใส่เบ็ดมากับลุงลงใส่เบ็ดเบ็ดสามสิบคันครับลุงลงเยอะยังลุงลง
สามสิบขั้น อ่าจีรีดมือนี่ไม่กี่ซ้อนแน่น้อยๆเออ
เออจิ้งหรีด ครับผม ได้เยอะจิ้งหรีดมาครับพี่น้อง
มา ลงแล้วนี่
มามื้อนี้มาใส่เบ็ดมาลุ้นในกันเด้อพี่น้องเฮาสิหมานกันบ่ครับผม
ถอดเกือบ ถอดถอดเกือบว่าท่านเลยถอดเกือบว่าลูกว่าได้ดอกเกือบสิขาด
ครับ เอาลุงลงมื้อนี้มาค่ำพี่น้องหาโมงครึ่ง มาหาโมงครึ่งติดธุระติดนั่นติดนี่พี่น้องเอ้ยพอดีได้บ่ฮ้อนครับขันมาเว้นกว่านี้คือสิมันฮ้อนพี่น้องลงมาได้ดอก
พอดีพอดี ฮ้อนกะ ฮ้อนกะฮ้อน
ครับมาขามแพงลุงลงแล้วบ่ทาแล้วเว้าเด้อสูแล้ววะ
ลงแล้ว
<laughs> นี่พี่น้อง สภาพไม้เก่าครับพี่น้องเคยมาหลายเทื่อแล้วครับผม หนองสมันครับคือเก่า น้ำร่งบานนี่
มองเคยมันมัน
ครับมองเคยหมันครับเคยได้แน่บ่ได้แน่ จังที่พี่น้องเคยเห็นนั่นแหละเคยถ่ายให้พี่ให้น้องลงได้ได้เบิ่งอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องไม้ก็เป็นคือเก่าครับน้องเก่าน้องแก่คือเก่าครับผม
โอ้ยนี่น้องโขน้องมัน
น้ำก็ลงบานนี้ ฟังก็สั้นครับพี่น้อง เหยื่อจิหลีดด้วยครับผม
อ่าเดี๋ยวจะบอกวิธีการใส่เด้อ
เหยื่ออีหลีดอ่าครับผม
อย่า นี่วิธีการใส่ เกี่ยวหลังมันเนาะอย่าให้อย่าให้มันตายเด้อ
ครับผม อย่าให้มันตาย
ปั๊บ นี่เด้อ
อ่าครับผม
ใส่มันสิลอยๆไว้อย่าให้มันจมแห้ง อู้ยเมฆดินคือแข็งเดียว
ดินแข็ง <laughs> มองงัวลงงัวลงบ่นี่สั้นไปนี่งัวลงได้อยู่บ่
นี่แหละใส่ซ้ำนี่แหละนี่ เขาดินอยู่หัน
หงายท้องลุงลง นี่ครับบรรยากาศสภาพไม้พี่น้องหนองใหญ่ๆบ่เคยได้สูบได้สะคือเก่าเลยพี่น้องหนองสมันครับ หนองสมันอีกแล้วครับพี่น้อง ไปชมบรรยากาศไปกันพี่น้อง เดี๋ยวสิ
ไปทางไหนครับพี่ครับพี่
ขอ ขอตัวใส่เบ็ดก่อนเด้อครับจะเข้าพี่น้องเด้อ
ไปทางไหนครับพี่
ไปเดี๋ยวลงได้บ่เลยครับลูกพี่ เดี๋ยวถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งจากหลังสองหลังครับเนาะแล้วก็ไปลุ้นในกันบัดนี้ตอนยาม บรรยากาศตอนแรกพี่น้องหาโมงครึ่ง หาโมงสี่สิบไปเลยได้นี่ครับพระอาทิตย์กำลังตก สภาพ
หาตัวเป็นๆบ่เคยมี
ครับผมบ้านนอกเขา หาอยู่หากินครับพี่น้อง
อีสาน
เป็นอย่างลุงลง อีหลีตายบ่
มันตายหลาย
ไปจับมาเมื่อคืนนี่แล้วกะมาใส่ หาปลาคอพี่น้อง ตายมันก็กินดอกช่วงนี้หน้าแล้ง หมูเด้ดีอยู่ดงดงอยู่นะไปว่าตาย
อย่าปักลึกเด้อเอาสิลอยๆไว้อย่างสี่ละ สวบกับ
ครับเอาแล้วพี่น้อง ยามกลับครับผม เอาแล้วเอาแล้ว ตัวหนึ่งพี่น้องโอ้โห บักใหญ่เลย เอาแล้วครับเอาแล้ว ลุงลง โอ้ลุงลง เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ติดแล้วครับติดแล้วตัวหนึ่ง ยามกลับครับ โอ้เอาเร็วขนาดเลย มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว โอ้เอ้ย โอ้โห มาแล้วครับมาแล้ว แต้มแรกครับ แต้มแรกแหกหมานพี่น้องโอ้ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ยอุ้ยโอ้โหตายตายตายลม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  ลากขึ้นฟังพี่น้อง อู้ โอ้ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม เอาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับผม นี่ครับพี่น้อง มันมันครับ โอ้ มาแล้วครับหนึ่งแต้ม หมานพี่น้องมันหมาน เรียบร้อย มาแล้วลุงลงมาแล้ว ใส่เบ็ดไปท่านแล้วดอกหากเห็นพระอาทิตย์งามแห้ง เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับ
อดบ่ได้
มาใส่เบ็ดเหมือนนี้อดบ่ได้เห็นพระอาทิตย์งามอดบ่ได้พี่น้องอสู้ไหมอู้อย่างงามเลยพี่น้อง แดงจึงคืนเลยก็เลยสิโตกครับผม
นี่แหละอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
ครับผม ลุงลงผักอยู่ แต่ยามกลับได้แล้วครับตัวหนึ่ง มาแล้วยามกลับ ใส่ถิ่มไว้ประมาณสี่หาหลัง แล่นกลับมาพอดีเลยครับเนี่ยหมานครับ บ่แห้วแล้วพี่น้องได้แล้วตัวหนึ่งห้องทองเลยครับผม บรรยากาศครับสวยๆเก็บมาฝากพี่ฝากน้องครับผม กับลุงลงคือเก่า นี่ดีใต้หลายเนาะ พี่น้องครับ ผมว่าผมเห็นตัวหนึ่งเนี่ยเนี่ย ดีนดีนอยู่ นาน พี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ยดึงยวบยวบอยู่ลุงลง เอาแล้วลุงลงเอาแล้วเอาแล้ว จากบ่หูกัน เอาแล้วเอาแล้ว จากยานป้าหน่อยอยู่ป้ายังก็เอาเลย ฮะโอ้โหพี่น้องพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหมื่นหมื่นหมื่น เสร็จแล้วค่ะบุญหมื่น เอาแล้วครับเอาแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับอีกแล้ว ป้ายังเนี่ย ไปโอ้ปลาคอน้อยพี่น้อง ปลาคอน้อย ลุงลุง
ลากขึ้นลากขึ้นลากขึ้น
เอาแล้วลุงลุงเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้ยะ
ตัวน้อยวัวเอาแต่เว้นขนาดเลยเอาตัวที่สองแล้วพี่น้อง
อ่า
ลุงลุง
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะพี่น้องของจริงนะเนี่ย
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไม่มีคอนเทนต์หรอก
เอาขึ้นแล้ว เออเฮ้ยมาแล้ว
เห็นบอกกินตื่น
อุ้ยอย่าเอาเร็วขนาดเลย ยามกลับจ้าเอเลยครับพี่น้อง ว้า มาแล้วครับพี่น้องครับ ตัวน้อย ไวขนาดเลย วัวฟังมันสั่นเหมื่อย
โอ้มันกิริดมันเป็น
ฮะ
กิริดมันเป็นมันมันดีนอยู่นะมันกิน
ฮะ
แต่กิริดมันตายแล้วตัวนี้
โอ้แต่แต่แต่
นี่คือปัญหาเลยนี่
อีดีตายแล้ว เดี๋ยวตัวแรกหาจับอีดีเดี๋ยว
โอ้
โอ้พี่น้อง
เสียดายเด็กกิริดมันตายเบิด
อีดีตายเบิด
แม่ใคร
พี่น้องอย่า มานะครับนี่ตัวน้อย อ่ะลุงใส่ของ
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
สองสองแล้ว
เออสองแต้มแล้ววะ
สองแล้วครับ
กูบ่ฮู้น้ำเจ้าแล้วเจ้าเป็นคนย่ามข่อยเป็นคนใส่เนาะ
ผมยามกลับเนี่ยลุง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 ใส่ครับผมยามกลับ
เออเขาเป็นคนย่ามเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับผมสองแล้วพี่น้องบ่แหวแล้วครับบ่แหวแล้ว
บ่ฮู้น้ำเขาดอกคือมันแต้มแรก
บ่แหวแล้วครับบ่แหวแล้ว
แต้มสองแล้ววะ
สองแล้วครับสองแล้ว
อ้าว
สวัสดีครับผม พบพอกันตอนแรกพี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วครับผม มามาหายาเม็ดครับพี่น้อง มันสิคือบ่มันสิมีจักแต้มจักตัวบ่
โอ้ยได้บ่ได้เท่าหูได้พี่น้องสั้นอีก
สั้นแห้งครับ
อู้
หมายนี่ก็พี่น้องเคยหูเคยเห็นเลยแหละอ่าพุ่น ฟังสั้นครับพี่น้องครับ
ได้เขียดต้นนี้
นี่ลุงลุงจะจับอีหลีนะจับเขียดบ่
เขียด ที่ใส่เบ็ด
นะอู้ผู้ดีเลยอ๋อลุงลุงหาเหยื่อพร้อมเลยพี่น้อง สดๆเลย หาเหยื่อสดใส่ครับผม รอลุ้นไปด้วยกันนะครับพี่น้องเด้อมีแต้มในไทยเมืองครับผม มีเหยื่ออยู่ครับ ยังอยู่
ได้เหยื่อได้เหยื่อ
ในเหยื่อพร้อม โอ้ฟังสั้นให้พี่น้องเอ้ย
สั้นให้สั้นให้
น้ำมันลงน้ำครับนี่โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ อ่ามีแต้มในไทยเมืองครับผม นี่ฟังสั้นครับเนี่ย
มันอยู่มันยัง
ลงลงตรงลงลุยน้ำเลยขึ้นฟังบ่ได้พี่น้อง สำเหี่ยวโดดเบิ่งอย่า
มันนี่เป็ดขายป่ะ
ฮะ
นี่อยู่ขั้นหนึ่ง เรียบร้อยแล้วกู
แม่นบ่ลูกพี่
นี่นี่มีขั้นหนึ่งอยู่นี่
แม่นติ พี่เด้ นี่เด้หลังนี่แม่ นี่เด้แม่นบ่
บ่แม่คนละขั้นอยู่นี่ขั้น
บ่ แถวนี้บ่ อ้าว เอาลุงลงบ่ขึ้นมาบ่ลุยน้ำเลยบ่ เหลือ
เหลือวะ
เนื้อเหลือเนื้อนั่นแนมเห็นอยู่นะ ดำกระเหลืออยู่โอ้ยเสียดายเนาะพี่น้องเอ้ยจิ้งหรีดตายครับ จิ้งหรีดตาย ว้าย
บ่แม่น
ตัวนี้ก็เหลือครับ
ไก่เหลือ
ว่า คือเงียบจังซี่เนาะพี่น้อง
ไปยางไปยางไปขึ้นเงียบเถอะมื้อนี้
ไป หลังนี่สิแปลกๆลุงลง
ลุ้นก่อนเด้อ
ลงไปเบิ่งมึง
แป๊บนึงแป๊บนึงเด้อ
เหยื่อเหลือบ่นั่น ถ้าปุ่นมีบ่
โอ้ มันต้องมีไหมตัวนี้เอ้ย เปล่าโหด
เหลือบ่คือจังจบๆแปลกๆอ๋อโอ้ยอย่าเฮาออกมาเดือกปวดเด้อ
อ้าวพี่น้อง
ตายบ่โอ
มาเด้อโคตรอุ้ย
้ มาแล้วครับพี่น้องโอ
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย้
ยเฮาออกมาเดือกปวดอย่า ตายจ่อยโอ้ยเสียดายเด้
หยุดชมหยุดชมหยุดขึ้นไปขึ้นบนก่อน
ขึ้นได้บ่ขึ้นได้บ่ลูกพี่
หยุดชมก่อน
โอ้ช่วยนะครับช่วยนะ
โชว์โชว์อยากโชว์อยากโชว์
ช่วยพี่น้องนี่โอ้โห
โอ
ตัวให้ญ่พี่น้องตายจ่อยอย่า
ย
อือหือ
เอ้ย
ใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยครับ
ใหญ่แห้งพี่น้อง
โอ
เอ้ย้ ปวดไหมเจ้า
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วตกมันมาแล้ว
อือหือหมานครับหมาน
นี่
มาแล้วพี่น้อง
สองตัวอยู่นี่ เอาสิเทียบไข่กับเบิ่งก็ได้เอา
แต้มที่สามครับผม
เทียบไปเบิ่งก็ได้สองตัวนี่ยะ
โอ้เอาได้มาเลยครับผม
เออ
สามแล้ว
อันนี้ก็ อันนี้ก็สิคือลูกมันเหรอนี่
ครอบครัว
<laughs> ปลาลูกคอก
<laughs> อ้าวมาแล้วครับมาแล้ว
ฮะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
สามนะครับผมสามแล้ว
โอ้ย ดีใจดีใจ
มีแต้มนะครับพี่น้อง
เด็กเด็กเด็กหมอแกงนึงละ
ตายนะอุ้ยเขาออกมาเด็กปวด
โอ้ยยังมาออกมาเด้อโพดยังวะ
สามเกือบสี่ทุ่มพี่น้องติดติดตั้งแต่ยามไหนเนาะเขากลับบ้านเพิ่นมั้งเนาะใส่เดียวก็ไล่กลับแล้วก็
จักเหลียว อืมพอได้กินเขาวเอ้ไปเห็นว่าเขาอยู่เฮือนอยู่เนาะ
ยามกลับแล้วก็นี่เลยพี่น้อง
ป้ากินเหลือกเถอะวะ
กี่เลิกป่ะ
เลิกแล้วนี่
โอ้หมานแห้งพี่น้องหวานแห้งตัวบางใหญ่ครับบ่ถึงโลใกล้เคียงนะครับลุงลงถึงบ่
โลกว่า
โอ้โห จกโชยเบิ่งลุงลง
โลกว่าโลกว่าโลก
โอ้ใหญ่แห้งเลยตัวนี้ บ่เคยได้ตัวใหญ่จังซี่จักเทื่อพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นครับตื่นเต้น ลุงลงพาหมานนี่แหละครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
โลกว่าโลกว่า
อือหือหมานพี่น้องหมานหมานครับ
แต่เหยื่อจิหลีดนี่ที่ว่าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อมันจะบ่ใครมีปลาดุกกิน
แล้วแต่ประคอบ่ครับ
แม่นจ้ะ
บ่
ที่เป็นปลาคอกับพวกปลาเสื่อมแล้วก็ อ่า ป้าถั่วทุ่งแล้วก็ อีกอันหนึงก็คือป้านี่ไหม ป้ากระสูบ ภาษาภาษากลางเขาเรียกปลากระสูบ
ครับครับ
แต่ภาษาอีสานเขาภาษาภาษาอีสานก็คือปลาสูบ
<laughs> อ่าโอเคครับมาแล้วพี่น้องไปรุ่นกันหลังต่อไปครับผมลุงลงใส่ต่อครับ
ปลาสูบนี่แหละปลาสูบนี่แหละ
เดี๋ยวพุ่นแล้ว
นี่เด้อเหยื่อมันเด้อเดือเบิ่งเหยื่อมันเด้อ
รอเบิ่งมื้อเช้าเลยเดี๋ยวบัดนี้ ครับผม
จีรีดจีรีดจีรีด
อีหลีนะพี่นี่
แม่น
เนี่ยจิงดีดหมูหมูเฮาบ่ค่อยได้ใส่กันพี่น้องลองใส่เบิ่ง
แต่ว่าบ่บ่มั่นใจ บ่ใครได้มั่นใจมืออื่นเหตุผล
โอ้หลังนี้เหลือครับเหลือ
พูดแล้ว ไปหอดอะไรทุกคน
ไหน เหลือ
ไปแล้วไปเบิ่งนี่
เหลืออยู่ไป
ในในลุงล่า
ครับ หืม
ในลุงล่าในพอล่า
โอ้ยผู้ใดจะมาเฮ็ดจังซั่นเนาะเนาะ
กล้า
เขาสิไถนาติ
โอ้ยไปแปลได้เบิ่งมาดีนั่น
เหลืออยู่ไป
ไป
ครับอ่ะพี่น้อง
ให้เขาตัวหนึ่ง
มื้อนี้สรุปห้องทองนะครับได้ห้องทองแล้วพี่น้อง ได้สองสามตัวสี่ตัวแล้ว โอเคครับพบพอกันมื้อเช้าเด้อครับพี่น้องครับ
เศร้า
มื้อพรุ่งนี้เช้าพบกันครับผมมีแต้มแล้วพี่น้องสบายใจแล้วครับ
หกโมงเช้า หกโมงเช้าเขาก็พอกันไหม
ครับผม ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ไปหากูเบ็ดกันครับ หลังจากเมื่อคืนได้ไปแล้วครับผมสี่แต้ม ปลาคอครับปลาคอหน่อยปลาคอใหญ่ สี่ตัวพี่น้องไข่อยู่ ไปเหมือนจะไปกูน้ำกันครับผม มีแต้มเพิ่มบ่ครับ คุณลุงลงลงเลย เดี๋ยวลุงลง เอ้ยลุงลุงคือนี่บ่ เป็นจะได้เนาะบรรยากาศเช้านี้เนาะ โอ้อากาศเย็นสบายดีพี่น้อง เป็นไงลุงเหงื่อเบิดบ่ นะ โอ้โห
ปลาขะแยงมาเสื่อม
อืมปลามันเจือมกินแหลกอยู่แล้วแหละ
ใส่เบ็ด เบ็ดไงเบ็ดเบอร์สิบ ห้า
เบอร์สิบห้า สามสิบหลัง
มันกินว่าได้ดอกปากมันหน่อย
ยี่สิบเก้าหลังครับพี่น้องเมื่อคืนฟาดไปแล้วสี่พี่น้องหมานครับ มาลุ้นกันครับ เราจะมีแต้มเพิ่มมั้งนี่ เนี่ยพี่น้องเนี่ยฟังสั้นครับ
เฮ้ยปีนขึ้น
นี่เนี่ยปีนขึ้นปีนลงลำบากครับพี่น้อง ไป ลุ้นไปด้วยกันครับพูนพระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง สวยงาม
พระอาทิตย์กำลัง ตอดลงไป
สะท้อนลงในน้ำงามพี่น้อง
ส่วนในน้ำงาม นี่ล่ะ
พระอาทิตย์สวยงามเสมอ
เนี่ยมาไปเจอละ งานของเป็นโอ้
นี่
บ่บ่เคยบ่เคยบ่ใส่เบ็ดกลมจังซี่ไหม
คือกลุ่มๆพี่น้อง ฮะ
บ่เคยใส่เบ็ดกลมจังซี่เบ็ดจังมันจังซี่
วายไปแล้ว
ไป ลงหมุน
บ่มี
บ่เคยใส่เบ็ดพี่น้องมื้อนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมือนี้
มันประมาณประมาณ
ดีเลยพี่น้องได้มาเมื่อคืนสี่แต้มครับ
เออ
บ่คือพี่น้อง ไป
ยี่สิบยี่สิบเก้าขั้นยี่สิบเก้าขั้น
จะได้กัน ยี่สิบเก้าคันอยู่ครบผู้เก่าครับ ไปผมผมกับลุงลงกับสิลาพี่ลาน้องไปก่อนบ่หมานครับเช้านี้โอกาสหน้าพอกันใหม่นะครับพี่น้องเนาะ
เจอกันทริปใหม่เจอกันทริปใหม่
ครับคลิปหน้าพอกันคลิปหน้ายังมีครับเดี๋ยวหาแต่มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้คือเก่าแหละหามื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับโอกาสหน้าพอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผมโชคดีทุกท่านสวัสดีครับผม
ทริปนี้ เออ ยังมียังมี บ๊ายบาย ทริปหน้าเจอกันใหม่
เป็นเช้าที่แห้วอีกแล้วไม่อยากพอเลย พอคือเก่าอ่ะมื้อหน้ามีเฮาลุงลงไป
<laughs> บ่ได้กินแหว